เอาละครับสวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กันอีกแล้วนะครับกับTeeriนะครับผมเป็น carry ที่ผมเนี่ยเป็นตัวโปรดเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่สู้ไฮยาเตะได้ง่ายมากนะครับผมแล้วก็ไฮยาเตะเนี่ยมันเจอแทบทุกเกมถ้าหลุดแบนนะครับแล้วก็สู้แบบสู้ตัวแบบพวกป่าแบบนาคอสบางๆหรือว่า fighter เนี่ยคือสู้ได้หมดเลยนะTeeriนะครับผมแพ้อย่างเดียวแพ้ลิงแพ้แบทแมนพวกนี้นะครับก็เกมนี้เราจะมาเล่น
How do I know you're in a bad mood?
เป็น Holy Summoner นะครับผมเป็นเซตขึ้นทารอนชิ้นแรกนะครับคือมันจะมีเซตที่แบบว่าสองแบบก็คือถ้าแบบอยากตีแรงๆตอนแรกเลยเนี่ยออกดาบขี้ก่อนเลยนะครับผมแต่ถ้าแบบอยากยืนนานๆยืนทนๆช่วงต้นเกมเนี่ยก็ออกทารอนมาก่อนแล้วก็เล่นง่ายกว่าเพราะมีดูดเลือดนะครับผมนี่นี่สู้มันสู้มันคือไฮยาเตะเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แพ้Teeriมากนะครับมันเข้ามาใกล้ๆนี่คือมันเกือบตายแล้วนะครับผมเพราะมันตีไกลนะตัวนี้เฮ้ยเอเลนดอร์เอเลนดอร์นี่ก็เจอกันแทบทุกเกมช่วงนี้มันฮิตเหลือเกินในพวกตัวละครแบบนี้เพื่อนเราเข้าแล้วตีตีหวดเมื่อกี้เหมือนว่าลำติดนี่ไง Holy Summoner มันมีข้อดีแบบนี้ครับผมเวลาเล่นนะครับก็คือกดท่าสองวิ่งเข้าเร็วๆก่อนแล้วก็กดท่าหนึ่งเพื่อสร้าง damage นะครับแล้วก็ตีธรรมดาไปนะเพราะว่ามันต้องติดสัญลักษณ์ก่อนจากท่าหนึ่งนะครับถึงแบบว่าเราจะตีแรงนะครับผมไม่อย่างนั้นนี่เราจะแบบว่าตีเบานะครับถ้าแบบว่าเราไม่ได้กดท่าหนึ่งนะ
Yes, and then?
เวลาไฟม่วงๆเนี่ยแนะนำว่ากดท่าหนึ่งไปก่อนนะครับพอเวลามันตีชิ่งโดนตัวหลังเนี่ยโคตรแรงเลยนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าถ้ายืนถ้ายืนเป็นหรือว่ากะระยะดีๆเนี่ยไม่ต้องเข้าถึงตัวใกล้ๆก็ได้ตีนะเพราะว่ามันชิ่งไปไกลมากนะครับตั้งแต่บัฟมาเพื่อนเราเล่นอีกแล้วตีนี่ครับสโลจากท่าหนึ่งโดนปาดไปหนึ่งทีแตกตีไหมตีไหมฮายาเตะฮายาเตะครับผม
What else?
มาได้สามคิวข้อดีของทารอนก็คือต้นเกมมันตีเร็วด้วยแหละนะครับผมแต่มันจะตีไม่แรงเท่าออกดาบคีชิ้นแรกนะครับแล้วแต่เกมนะว่าแบบเราอยากเล่นแบบไหนนะครับช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อน
Stories hidden in this land.
เพื่อนเรามันจะเวทมันดักกันเพียบเลยครับในป่าผมจะยืนไปแบบไม่รู้เรื่องเพื่อนเราบวกแล้วฮายาติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมวยมา เกือบโดนต่อยเฮ้ยจะตายอืมมันไม่ตายครับผมฮายาเพื่อนเราเก็บให้ทารอนมาตีชิ่งป้อมไปหนึ่งที นี่คือข้อดีเลยผมชอบเล่นมากนะ Teeri นะครับเป็นตัวละครที่แบบ คือเก่งมากๆนะครับผมถ้าแบบว่าเราแบบได้ตีหรือว่าแบบว่ามีตัวละครที่แบบฝั่งตรงข้าม fighter เยอะๆเวเลส อะไรประมาณเนี้ยคือเวเลสมันก็เจอบ่อยนะครับ สู้เวเลสได้สบายมาก
The best intelligence agent is on it.
มันดึงไป หรือไม่ก็แบบเจอหยาเนี้ยคือสู้ง่ายมากนะครับ Teeri ตีไปเดียวตายเลยตีชิ่งไปชิ่งมาตัวหลังโดนด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดาบคีก่อนนะครับ ได้ทารอนมาแล้ว ฟาร์มฟาร์มโคตรเร็ว มีของแค่ทารอนชิ้นเดียวนี่ ตีแป๊บเดียวคีปตายหมดนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราบวกอีกแล้ว มาเก็บงาน Teeri เก็บงานให้ เรียบร้อยผมจะแตกเหมือนกัน
You can't hide anything from me.
มันมาว่ะเฮ้ย มันจะรอบเอ้ยมาตีแล้ว เรียบร้อยมวย โอ้ย นึกว่าจะไม่รอดว่ะ แต่เอาจริง Teeri มันแพ้ตัวล้วงมากนะครับแพ้แบบตัวล่องหนอะคิวเลนพวกนี้คือแพ้หมดเลยนะครับผม หายาอยู่ล่างเดี๋ยวผม จะขึ้นเป็น
My task this time is...
สลิงสติงต่อนะ ครับ
What color is that?
ได้แค่สามชิ้นนี่ก็ตียับแล้วนะครับผม ฮายาเตะมันมาไหม ฮายาเตะมาไหม ถ้ามาเอาเฮ้ยเดี๋ยวผมยืนนอกหญ้าเฉยเลย <laughs> เออ
A different color.
มันมีหญ้าตรงนั้นแบบว่าเป็นที่โผล่ด้วยเหรอวะ
What kind of story will it be?
อยู่ล่างสองนะ เคลียร์ก่อน ไม่ได้ครับผมว่าผมปล่อยวะ ไม่มีใครมาช่วยเราเลยฮะ
Tower is under attack.
ต้องรอให้เพื่อนเข้าก่อนนะอย่าไป อย่าไปเปิดก่อนนะครับถ้ามันหนึ่งหนึ่งอะสู้ได้แหละแต่ถ้าแบบว่า มีอีกคนนึงก็สู้ไม่ไหวแล้วนะ Teeri ไม่เหมือนยอนยอนนี่ late game ยิงลูดคู่ที่ตายได้เลย
On. Where did we leave off yesterday?
ตี ตี ตีชิ่ง อืมเพื่อเราเล่นไหมเพื่อเราเล่นแล้วไป ตีชิ่งตีชิ่งครับผม <laughs> ตั้งแต่บัฟมาผมชอบเล่นมากคือมันชิ่งไกลจัดๆครับ แบบฝั่งตรงข้ามจะมากันป้อมอย่างเงี้ยผมตีป้อมมันก็ชิ่งโดนโดนข้างหลังแบบไกลๆเลยนะครับผม เดี๋ยวรอเพื่อนเราเปิด เพราะว่าฝั่งเราตัวเปิดเยอะนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
อืม
Feel all the stories
เพื่อเราตี ดาร์ก
hidden in this land.
ตีด้วยเพื่อน ต้องกดท่าหนึ่งก่อนนะครับไม่งั้นนี่จะแบบตีไม่ค่อยแรงนะ มาได้ dark แล้ว
Colors now.
เคลียร์ creep ชุดนี้ แบบเดียว creep หมด ข้อดีเลยคือเคลียร์ creep เร็วมากและหาตังค์โคตรง่ายครับ <laughs> ผมชอบเล่นตรงนี้แหละนะครับ อืม มันหายอายาเตะล่าง
Light chasers are easy to get along with. Well,
ผมว่าผมปล่อยกลาง
that one boring person.
ไปตีอาบิซอดีกว่าเพื่อนมา เฮ้ย โอ้โห ไอ้มวย เอาเฮ้ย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 เพื่อนเรามันอะไรเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นแล้วมันมี damage ไหมนั่นนะเฮ้ย
Ready?
มาท่าหนึ่งเรียบร้อย ตี
Leave your secrets.
โดนครับผม <laughs> ลุ้นอยู่ว่าจะโดนหรือเปล่าเอาดี ต้องมาตีเอาไปซ่อนละ ฝั่งเรามันไม่มีตัวเซฟิตนะครับ เซฟิตนี่ก็ buff มาเหมือนกัน
Where did we leave off yesterday?
แต่ผมว่ามันก็ยังแบบเป็นเซฟิตเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม คือมันก็เขาเรียกว่าไงอะไปไม่สุดสักทางนะเซฟิต เหยียบไม่โดนก็คือจบเลยนะครับ มาได้ dark ตอนนี้เกมโคตรนำ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับ ถ้าได้ Morning Star นี่บอกเลยว่าลูดแป๊บเดียวแตก ได้ลูดมุมมือแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเปิด เล่นไหม เฮ้ย โอ้โหมันโคตรแรงอือมันยังจะเกี่ยวด้วย เฮ้ยอันนี้ผมเดินโง่ผมว่า อันนี้ผมพลาดเต็มๆเลยเพื่อนๆโดนไปสี่พันเวเลสมันเอาลิงเทียนป้อมเลยเฮ้ย มานี่ มาตีหน่อย เรียบร้อย เอเลนดอร์เอเลนดอร์นี่ Teeri สู้ได้สบายมาก แป๊บเดียวแตก คือเอเลนดอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบมันต้องได้ตีฟรีนะถ้าแบบว่ามีตัวต่อระยะไกลไว้ก่อนเนี่ยเอเลนดอร์มันจะเล่นยากหน่อยๆนะครับ หรือไม่ก็แบบมีตัวล่องหนอย่างลิงอ่ะไปทุบมันอะไรประมาณนี้นะ ฝั่งเรามีลิงด้วยนะครับ
Light chasers are easy to get along with. Well, except for that one boring person.
อีกนิดนึงผมจะได้ Morning Star แล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ มาหลอด โอ้โหมาหลอดแตกว่ะ
My task this time is...
เฮ้ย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 มวย
Hey, what color is that?
โอ้โหดีนะแซ่ไม่โดนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงชุลมุนอยู่ ผมหาจังหวะแป๊บนึงท่าสองไม่มี double kill Morning Star มาแล้ว คือเมื่อกี้นี่ตำแหน่งยืนไม่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเกาะเกิดชิ้นสุดท้าย คือของเท่านี้เนี่ยตีตีแรงมากๆนะครับ
Dragon Lane Tower is
Teeri
How do I know you're in a bad mood?
แต่ขอให้ได้ตี
That's a secret.
<laughs> ขออย่าตายก่อนแค่นั้นเอง ไม่งั้นนี่จบเลยของที่หามา
Get ready, jolly!
เคลียร์ creep เคลียร์ creep เร็วเวอร์ อืม
The best intelligence agent is on it.
ต้อง รอ ต้องรอ เพื่อนก่อนนะครับ
Wait for me, secrets. Sabi! Hurry up!
อย่างน้อยต้องรอมาหลอดเปิดหรือไม่ก็แบบเซฟิตเหยียบให้โดนอะไรประมาณนี้นะ
Attack the enemy, Varus.
ด้านล่างเวเลส เวเลสนี่ของชอบ Teeri ครับผม มันกระโดดแล้วด้วย
How do I know you're in a bad mood?
มันกระโดดไปแล้ว โอ้โห ยังจะมีฟิก อืม
You have defeated an enemy.
เขาเรียกว่ามาเก็บงาน ตีทีเดียวได้คิว รีบตีเพื่อน เวเลสไม่อยู่ มวยอยู่กลางเห็นแวบๆ อยู่กลางกันทุกคนเลย เฮ้ย
I can see more colors now.
มา ได้ dark แล้ว ลุย ได้ dark เราไม่กลัว เรากลัวไม่ได้แค่นั้นเอง แตกจาก ulti ครับผมเอเลนดอร์ มา จังหวะนี้ผมไม่มี flick ตี เดี๋ยวกดท่าสอง วิ่งเร็ว ท่าหนึ่ง แตก ตีป้อม ตีชิ่ง <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ creep หมดเพื่อน สิบสอง kill เกมนี้คือแบบ ถ้ามันได้ตีมันจะเก่งมากนะ Teeri นี่ครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่แบบผมว่าท่าสองมีประโยชน์มาก เพราะว่ากดแล้วเนี่ย วิ่งเร็วพอๆกับกด sprint เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีเลย ป้อมก็เกิดมาแล้ว
Retreat!
เพื่อนเราบอกถอย ถอยทำไม ถอยทำไมครับถามจริง เวเลส เวเลสกระโดดลงไปแล้ว กระโดดไปแล้ว แตก เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งนะ ที่ผมเอาไว้ไต่ดาวหลักๆเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ายอนน่าจะเล่นยากเกินไปนะ เมนตัวผมนะครับยอนแต่แบบมันจะเล่นยากไปหน่อยนะ เพราะว่ามีซูก้า มี เวเลส มี มีเยอะมากที่แบบว่ามันเก่งนะครับผม ผมก็เลยมาเล่น Teeri แทน เป็นตัวละครที่ เก็บดาวง่ายนะ
Don't you think the
ตัวนี้นะครับ ถ้าแบบว่าเรายืนดีๆก็ เก่งอยู่นะครับผม ก็เป็นเซตมาตรฐานนะ ทารอนดาบคีสลิงสติงมอร์นิ่งสตาร์นะครับ ต้องออกของอย่างนี้แหละถึงจะตีแรงนะครับผม อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ